สวัสดีครับที่นี่วิถีชาวบ้าน เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับพบพอกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาสำนักปู่เทพ
ไปหาปู่เทพครับพี่น้อง
อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับว่าเกิดหยังขึ้น เดี๋ยวเราไปสอบถาม
พญานาคเนาะ
อ่าปู่เทพเบิ่งครับว่า
พี่น้อง
เพิ่น
เพิ่นก็เบิ่งไปแล้ว
มีแนวทางดีๆแบบใดแหน่
ยังสงสัยเนาะ
ที่เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องครับ
อะไรขึ้น
ตามมาครับพี่น้องครับ
หรือปู่จะเขียนเลขไว้ตรงนั้น
ครับพี่น้องครับก็มีหยังหยังเกิดขึ้นที่สำนักปู่เทพแล้วครับพี่น้องครับมาสอบถามท่านปู่เทพเบิ่งว่าเกิดหยังขึ้น สวัสดีครับท่านปู่เทพครับผม
ครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี บ่าวเซงคารและวิถีชาวบ้าน channel วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับ วันนี้มีข่าวดีเด้ ข่าวดีที่จะฝากถึง เอฟ ซี ผู้ที่มีหูทิพย์ตาทิพย์หรือผู้ที่มีดวงและผู้ที่มีโชคนะครับ ขอบคุณบ่าวเซงคาน ขอบคุณวิถีชาวบ้านที่มาติดตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะครับ ที่นี่ทิพย์สถานปู่เทพ พี่น้องมาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดรูปหัวใจรัวๆให้พี่ๆเขาหน่อยนะครับ มื้อนี้มีแนวทางนะครับ ขออนุญาตใช้ภาษาพื้นบ้านเด้อนะครับ วันนี้มีแนวทางดีๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ครับ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานงูใหญ่เด้ พี่น้องเคยเห็นงูสิงดงบ่ สิงเสือว่าซั่น เคยเห็นงูสิงเสือบ่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอ่อเคยเห็นอยู่ครับผม
โตมันใหญ่ส่ำใด
โอ้ปประมาณ
ใหญ่แล้วก็ยาวแล้ว
ใหญ่ยาวครับพี่น้องครับสิงห์ดงนี่
พ่องูแม่งูครับ เอิ้นว่าสิงดงสิงป่านะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เข้าสำนักปู่นะครับ นอนขวางอย่างใหญ่เลยแหละนะครับ
อืม
อืม
หลังจากที่ปู่ไหว้ครูบูรพาจารย์เสร็จ มันมีอะไรอิทธิปาฏิหาริย์แปลกๆเด้
อืม
หนึ่ง
อืม
งูเข้าแล้ว
งูเข้า
ใช่งู
เหมือนองค์พญานาคบ่
เป็นงูยักษ์นะท่านนะ
ใช่
งูสิงห์ดงงูสิงห์ยักษ์
สิงดง สิงยักษ์ สิงป่า สิงทองอย่างเงี้ย ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวขนาดนี้เนี่ยนะครับ
โอ้โห
เข้ามาที่สำนักนี่แหละ หรือว่าจะรู้ว่าปู่เทพจะสร้างอาจจะสร้างพญานาคมั้งเนี่ย
เนาะ
นะครับไม่ใช่มาตัวเดียวนั้นมาเป็นคู่
ไม้โชค
มาเป็นคู่โอ้
โอ้
คู่เลย
มาเป็นคู่เลย
มันมาเป็นคู่เลย น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย หรือว่าจะเป็นฤดูผสมพันธุ์หรือเปล่านะ
อืม
เพราะว่าวิธีชาวบ้านนี่เป็นเกษตรก็น่าจะรู้นะ
ครับ
มันเป็นมันเป็นอ่าฤดูการผสมพันธุ์หรือเปล่า ก็เลยเลื้อยเข้าสำนัก
อืม
เข้ามาข้างบนนี่แหละ
อืม
ใหญ่มากเลย
หรือสิมาให้โชคบ่มันสิมาให้โชคให้ลาภติ
ครับ มาแล้วก็ก็มาเกี่ยวอยู่นี่แหละ
เออ
เกี่ยวอยู่ที่อ่างมังกรนี่แหละ
อืม
อืม
ครับ
สิมาให้โชคให้ลาภ
เกี่ยวกันเนี่ยอยู่อ่างมังกรนี่แหละ
อืม
อ่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นฤกษ์ดี
อืม
นะครับ น่าจะเป็นฤกษ์ดี เพราะว่ามันมีตัวเลขเด้
อืม
มันมีตัวเลขที่จะขึ้นกับแท่น แท่นเทพเจ้าพญามังกรเทพ อ่า ที่แท่นพญานาคตรงนั้นแหละ
ขึ้นขึ้นมาเองเลยหรือครับผม
มันขึ้นมาเองโดย โดยไม่ได้เขียนเลย มันเป็นที่เหนือธรรมชาติจริงๆนะ
อืม
มันจะขึ้นมาได้ก็หรือว่าเลขหวยมันจะออกในตัวนั้น พี่น้องดูเอานะ
อืม
ปู่เทพจะไม่บอกว่าเป็นหวยตัวไหน
อืม
เฉพาะผู้ที่ชอบ เฉพาะสายลูกหลานพญานาคสายมูเตลูเด้อ ถ้าชอบถ้าบุญกุศลท่านมี
อืม
ก็ขอให้งวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาเนาะ
ครับ
จงมีแต่โชค จงมีแต่ลาภกับบรรดา เอฟ ซี ที่กำลังดูช่องบ่าวสิงคานและที่นี่วิถีชาวบ้านอยู่นะครับ
ว่าเราคนคิงลูกเนาะ
มีอะไรที่จะถามปู่เทพต้นตออะไรบ้างไหม แล้วค่อยไปดูแท่นกัน
อ่า อยากรู้ที่ไปที่มานะท่านปู่เทพ
อยากรู้ที่ไปที่มาอะไรเอ่ยว่าดูสิ
แต่ก่อนเนาะหมายถึงปู่เทพ
อ๋อ ชีวิตปู่เทพใช่ไหม
ครับผม
สถานปฏิบัติธรรมเทพสถานปู่เทพ ที่ตรงนี้น่ะ พี่น้องฟังเด้ มันเป็นอิฐข้างล่าง มันเป็นเทวาลัยเหมือนของท่านนั่นแหละ
โอ้
เหมือนต้นโพนั่นแหละ
อืม แต่ก่อนใช่ไหมครับผม
ครับ แต่ว่ามันเป็น แต่ว่ามันศักดิ์สิทธิ์เด้ เพราะว่าท่านรู้จักวัดปราสาทเนาะ
ครับ
ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน มันเป็นพันๆปีนะ
ครับ
อ่า เขาเรียกว่าองค์พระธาตุตรงนั้นเป็นเทวาลัยเนาะ
ครับนับพันปีครับผม
ครับ แล้วบางท่านรู้ไหมว่าเขาเอาดินในหนองกะทินี่แหละปั้นอิฐ
โอ้ที่ไปที่มาใช่ไหมครับผม
ใช่
โอ
อืม
เอาดินในหน้องกะทินี่แหละปั้นอิฐ แล้วก็เอามาปั้นตรงนี้ด้วย
โอ้ก่อนจะค้นขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับผม
ก่อนที่จะค้นไปไว้ปู่ตาด้วย ปู่ตาคือวัดบ้านกะทิด้วย
โอ้ มีเหมือนกัน
ตอนนั้นมีหลักฐานอย่างชัดเจน เพราะว่าเขาไม่ได้ถม
โอ้ เออ
จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ด้วย อยู่วัดบ้านกะทิเนี่ย
อ๋อครับผม
เพราะเขาสอบหาเห็นละ เหลืออยู่ในวังหมื่นของท่านด้วย
อืม มีเหมือนกัน
มีที่ต้นโพอ่ะ มีแต่มีแต่ศิลาแรงเด้
โอ้
ท่านว่าไหมล่ะว่าท่านอยู่ตรงนั้น
ครับ
แน่ เปิดให้เขาดูหน่อยวิถีชาวบ้าน
<chuckles>
เออ ไม่ใช่ว่ามีแต่ของปู่เทพนะ ของวิถีชาวบ้านก็มี
ครับ
นะครับ แต่สิ่งที่หลงเหลือให้เห็นเป็นปรักหักพังก็คืออยู่ในวัดปราสาท
ครับผม
เขาจะใช้ดินที่หนองกะทินั่นแหละ
อื
มาปั้นเป็นอิฐ
ม
มาหลอม มาพักกัน มาทำกันที่นี่ มันเลยมีศิลาแรง มันก็เลยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เด้
ครับ
ตรงนี้อ่ะ เป็นที่บูชาเทพมูรติด้วย
อืม
นะครับ ตรงนี้ปู่เทพก็เลยกลัวคนเข้ามาจะขโมยขุด ขโมยดูด ก็เลยสร้างวิหารสร้างสถานปู่เทพทับไปเลย ไม่ต้องมีใครเห็นนะครับ
อืม อยู่ข้างล่างนี่เนาะ
เอาไว้ให้พี่น้องได้กราบไหว้ครับ
ครับผม
เอาไว้ให้พี่น้องได้กราบไหว้สักการะบูชา ตรงนี้แหละ ก็เลยได้เทพเจ้าพญามังกรมา
ครับ ครับผม
จากลุ่มน้ำห้วยทับทันอยู่ไม่ไกลได้ลุ่มน้ำอยู่ตรงนี้แหละ
ครับผมเดี๋ยวท่าน ท่านปู่เทพจะพาไปดูเนาะ
ครับลุ่มน้ำห้วยทับทันเพราะว่าจีนมอญเขาอพยพกันมา
โอ
มาทำการค้าการขายที่ลุ่มน้ำห้วยทับทัน
้
สมัยก่อนเนี่ยสถานีรถไฟห้วยทับทันเขาเรียกว่าสถานีหัวเลย
โอ้
ไม่ใช่ห้วยทับทันเด้
หัวเลย
ครับสถานีหัวเลยจะสุดตรงนี้จากกรุงเทพมาจะสุดที่ห้วยทับทัน
จะชดที่ห้วยทับทัน
ครับจีนมอญก็มาทำการค้าการขายจะมีสนามบินอยู่ที่บ้านป่าเวยเด้สนามบินเก่ายังยังเหลือนะ
โอ้
ครับทำไมที่ของราชพัสดุห้วยทับทันจะมีบขสจะมีโน่นนี่ทำไมที่ราชพัสดุห้วยทับทันถึงใหญ่เพราะว่าเขาจะให้เป็นเมืองใหญ่
ครับผม อืม
แต่ว่าบุญอานิสงส์ไม่ถึงเพราะว่าอะไร มังกรได้หล่นลงน้ำไปหลายร้อยปีเด้
โอ้ ครับผม
พศสองพันสี่ร้อยพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหรือสี่สิบเนี่ย สงครามโลกครั้งที่สองเนาะ
ครับ
จีนแพ้เนาะจีนแพ้ญี่ปุ่นนะหรือญี่ปุ่นแพ้จีน จีนแพ้ญี่ปุ่น เขาก็เลยสร้างสถานีรถไฟจากห้วยทับทันไปถึงเมืองอุบลราชธานี เลยเปลี่ยนชื่อห้วยทับทันเลยเปลี่ยนชื่อหัวเลยว่าเป็นห้วยทับทัน
อืม ครับ
ครับจากหัวเลยนะมาเป็นห้วยทับทัน
ถึงปัจจุบันนี้เนาะ
ครับอุทุมพรก็ตำแย
โอ
ครั้บสำโรงทาบก็หนองไผ่ล้อม
อืม
มันมันจะเปลี่ยนนะครับ
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปจนไปถึงอุบลราชธานีเมืองอุบลราชธานีเลยเจริญรุ่งเรือง จีนมอญเลยอพยพกันไปหมดเลย
อืม
เหลือแต่ลูกหลานต้องจัดงานไหว้ไหว้อะไรรู้ไหมไหว้เจ้า ก็คือไหว้เทพเจ้าพญามังกรนี่แหละงานเงี้ยว แต่เขาไม่รู้หรอกว่าบรรพบุรุษเขามาอยู่กับปู่เทพหมดแล้ว
อืม
เออเรื่องของเรื่องมันมันก็เลยที่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ไปเลย
ครับ
ตั้งแต่เขาเอามาถวายให้ตั้งแต่เขาใส่เบ็ดใส่มองถูกเข้ามาถวายมันก็เลยโด่งดังเลย ครับที่นี่จากนั้น
ครับ
แต่ก่อนเนาะตั้งแต่ได้มังกรมาเนี่ย หวยมันจะเข้า สิบห้า งวดซ้อนๆเด้แต่ก่อน
โอ้
ยังไม่มีโลกโซเชียล
แต่ก่อน
ครับยังไม่มีโลกโซเชียล สิบห้างวดซ้อนๆเลย
ถ้ามีเหมือนปัจจุบันเนี่ยเนาะท่านปู่เทพเนาะ
ครับถ้ามีเหมือนปัจจุบันน่ะดังดิ
ครับ
หลังจากไหว้ครูเสร็จมันก็เข้าแล้วหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า
เข้าไปเต็มๆเลย
ครับ งวดนี้ก็เลย ให้พี่น้อง ส่องเลยครับในฐาน ในฐานแท่นมังกรว่ามันเป็นยังไงอ้าวเชิญ เชิญเชิญ
อาจารย์
ครับ
ที่ฐานมังกรรู้สึกว่าวันนี้งูขึ้นใช่ไหม
ใช่
หรือองค์พญานาคมาให้โชคก็เป็นไปได้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับพี่น้องเรา
ไปดูด้วยกันว่าหวยมันจะมาตัวไหนกัน
ว่า
ครับเดี๋ยว
นะครับ
ตามปู่เทพไปครับพี่น้องครับ
นับ
ครับผมเริ่มครับผม
พี่น้องเห็นเลขตรงนี้ไหม
โอ้
ซูมเข้าไปชัดๆครับ
ชัดชัดเจนเลยครับผม
ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นเลขอะไร
ให้พี่น้องเบิ่งซอยกันนะครับพี่น้องครับคอม
ดูนานๆคอมเมนต์ใต้คลิปกดรัวๆเลย
คอมเมนต์ได้ครับว่าพี่น้องได้ตัวใดกันเห็น ครับเห็นตัวไหนเนาะ
แชร์กันไปเลยครับ
กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องครับพอเห็น อ่าเลขนี่เป็นตัวใดเนาะ
สายยานพญานาคสู้ๆครับ
โอ้ พี่น้องเห็นตัวใดครับพี่น้องสามารถคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ
ซึ่งมันตรงกับเลขอะไรดูสิ
ครับ
อ้าววิถีชาวบ้านบ่าวเสียงคานเห็นเลขอะไรไหม ดูตัวนี้สิ
อืม
อ่ะดูปึ๊บ เลขอะไรล่ะ
เลขสามอ่ะ
สามอะไร เอ้ามีบุญไหม มีบุญไหมหรือว่าผมปัญญาน้อย
สามศูนย์บ่หรือสามสาม
เลขอะไรดูมันชัดๆเอาชัดไหม นี่เลขอะไร นี่นี่เลขอะไร
เลขสามโอ้
แล้วมันตรงกันกับตัวนี้ไหม
ชัดเจน ชัดเจนมากเลยตัวนี้
ดูเอาเองนะไม่บอกหรอก
สามครับพี่น้องครับ นี่สามครับตบนี่เลยครับพี่น้องครับ นี่ศูนย์ บนล่างขึ้นนี่ครับพี่น้องครับข้างล่างสามศูนย์คือกัน
ก็นี่ก็น้ำดำเนี่ยก็สามเหมือนกันนี่
เพราะนี่วงนี้นี่
เออถ้าวงใหญ่กับ
วงนี้นี่
เป็นศูนย์
ศูนย์
เออ เออ
อืมศูนย์นี่ท่าน
นี่
แมนไปลง
นี่นี่เห็นไหมตัวนี้เลยสามนี่
โมแมนตัวนี้ศูนย์นี่เลย
ตัวไหนศูนย์ดิศูนย์ตัวใหญ่เนาะ
นี่สามอยู่พี่
สามพี่
สามนี่เลยสามนี่
บัว
นี่เป็นเลขสาม
เออ เออสามตัวนี้เนาะ
อืมครับพี่น้องครับนี่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งลางคือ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 กันเนาะ
คือกันเลยครับนี่ครับสามศูนย์ครับพี่น้องสามตัวข้างหน้าสาม ข้างหลังเป็นศูนย์ครับพี่น้องครับ
ผมบอก
เห็นคือ
เจ็ดเก่าต้องอยู่ใน
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองก็พามาเบิ่งอีกรอบนึง
ครับบนข้างบนครับ โอ้ชัดเจนครับพี่น้องครับ
ก็ถือได้รักหน่อย
ข้างบนเป็น
อืม
มังกรนะครับพี่น้อง
นี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปคลิปก่อนไปขอบคุณครับที่ติดตามงานด้วย
ครับเป็นมังกรให้โชคให้ลาภครับพี่น้องครับ
พอดีมื้อเช้ามีงูผ่านนี่เนาะ
นี่ครับ โอ้
หรือมังกรสิมาให้โชคลาภ
ตรงกันเป๊ะเลยท่าน
ก็เป็นไป
ท่านปู่เทพ
อะไร
ได้เนาะ
ตรงกันมากเลย
เนอะ
ดูในโทรศัพท์นี่ จึงคลิปนี้ดูชัดเจนนะครับพี่น้องครับสะ
ถ้าแตกนี้จะเป็นยังไงล่ะ
โอ
ถ้าสามศูนย์แตกนี่เป็นยังไง
้ ดังระเบิดระเบ้อเลยพี่น้อง
ตรงนี้แหละสามตัวก็คอมเมนต์ให้เอฟ
อ่า
ซี หน่อยสิ
อ่าข้างล่างก็สามศูนย์ศูนย์สามศูนย์ครับพี่น้อง
จับ จับนานๆ ไม่ใช่ว่าข้างเดียวอยู่ฝั่งนี้ก็มี
หืมข้างนั้นก็มีหมด
อ้าวก็ต้องเราต้องส่องแล้วก็ต้องส่องให้หมดทุกครั้งสิ
โอ้ครับพี่น้องว่ามันก็มี
เอ อเนี่ย ทั้งเลขตัวนี้ทั้งเลขตัวนี้
เอาพี่น้องว่าหกหรือเก้ากลาง
อื
แล้วก็ต้องส่องดูให้มันครบ
ม โอ
หกหรือเก้าอยู่ก้ลางเนาะนี่เนาะ
เออ ว่ามันมีเลขอะไรมั่ง
นี่นี่นี่
ตัวนี้เลขอะไรบ้างเนาะพี่น้องเนี่ย
เลขเก้าว่าพี่น้อง
ดูเอาเองครับ
เลขเก้าว่า
ปู่เทพบูฮูเลข
อืม
เออ
ดอก
นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งว่าเป็นตัวใดตัวใด
ตัวนี้สาม สามนี่ศูนย์ครับพี่น้องเนาะ
ตัวนี้อะไร
เพราะว่าอันนั้นปู่เทพเอาน้ำใส่ไว้แล้วก็ตั้งมังกรข้าง
ตัวนี้อะไร
ตัวไหนเนาะนี่เนาะสาม
เทิง ก็เลยเป็นของแปลกครับพี่น้องว่า
ดูผมก็ดูแต่เป็นเป็นสามเลยตะกุเทพ
ก็เลยพามาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะเลยเบิ่งโดนๆเด้อเบิ่งแล้วกับเบิ่งซอยกันครับพี่น้อง
อืมครับพี่น้องว่าเห็นตัวใดเนี่ยครับพี่น้องครับ
ใครเห็นหยังก็เมนมาแน่เด้อ
แต่ว่าด้านนั้นแล้วชัดเจนนี่ลี
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็นสีอย่างนี้หรือเปล่า
มันก็สินะ
เนาะ
นี่เด้ออาจารย์เบิ่งกะเบิ่งเอาไผเอามันได้พี่น้อง
นะครับเพื่อเป็นพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับ
ส่วนของผมเห็นแบบนี้เนาะบางท่านอาจจะเห็นบ่คือกัน
นี่ตัวนี้แปดแล้วครับพี่น้องครับอยู่ตรงกลางนี่นะจะแปดสามแปดศูนย์หรือ
เอา
พี่น้องเห็นคือผมบ่แต่ต้องซูมออกมาโอ้ชัดเจนแฮงอืมตัวนี้งามแฮงครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ นี่ข้างบนข้างล่างตรงกันเป๊ะอ่าครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเขามาเห็นคลิปนี้แล้วขอให้แล้วรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกคนครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวิถีชาวบ้านในทำคลิปเพื่อนำแนวทางดีๆให้กับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้นี่สักก่อนสวัสดีครับเฮงๆปังๆรวยๆนี่คือมังกร
นี่คือมังกรบอกคน ที่จมน้ำเนี่ย
ตัวนี้เป็นมังกรจมน้ำ
แม่น
เราพี่น้องไปถอดแหใส่หม้องไต่ขึ้นมา
แม่ใส่ม่วงคือน้ำเต็มลำน้ำห้วยก็ยังติดเด้
อื ม
เป็นเป็นเป็นสำริดเกล็ดเพชรด้วยนะครับ เกล็ดเป็นเพชรด้วย
โอ้เกิดเป็นเพชรเลยบ่ครับนี่
แม่น
นี่แหละครับเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อีหลีครับพี่น้องครับห้วยกับทั้งยาวทั้งใหญ่แต่สามารถถึงอันนี้มาได้นะครับพี่น้องครับโอ้